แต่
ก็มีความสุขกับมันได้เห็นอย่างนี้ก็มีกำลังจิตกำลังใจ เกี่ยวยงเกี่ยวหญ้าให้ก็ดีใจอย่างนี้นะเออ
อ๋อ <laughs> ผู้ชมครับ
เราก็มีแรงกับมันเลยแหละ
โอ้โหเยี่ยมเลยผู้ชมครับวัวตัวนี้นะครับหนึ่งปีสองเดือนท้องเอาคุณตาปล่อยได้เลยครับ <laughs> เร็วมากเลยผู้ชม
เอาเร็วยอมรับ
ใหญ่จริงครับผู้ชมครับ เนี่ยผู้ชมครับโอ้โหวัวนี้สี่ปีนะตาเนาะ
ครับ
อันไหนลูกของเขาบ้างครับ
นี่ลูก
อ๋อไอตัวนั้นใช่ไหมครับ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มนะผู้ชมเป็นคอกวัวบ้านตาเนาะของคุณตาชื่อนิวัฒน์นะครับคุณตาอยู่ที่ไหนครับที่นี่
อยู่ที่นี่เลย
หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านสุขสนาม
สุขสนามตำบล นอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์คุณตามีเบอร์โทรไหมครับครับคุณตา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
ศูนย์สองสามศูนย์
ศูนย์สองสามศูนย์สามารถที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงเลยนะ
ครับ ได้ได้ตลอด
นะถ้าผู้ชมสนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามคุณตาได้เลยนะครับผู้ชมครับคุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
ครับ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  โอ้ ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
วัวคุณตาเลี้ยงวัวคุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีแต่บามัน กับ
บรามัน
ไอชาเล่นี่แหละ
ชาโลเล่ใช่ไหมครับโอ้โหผู้ชมครับ
นั่นแหละ
สวยจริงๆครับตัวนี้ผู้ชม โอ้ผู้ชมครับแม่แจ่มเลยคุณตาตัวนี้อันนี้ชาเล่เหมือนกันใช่ไหมครับตา
ชาเล่ทั้งหมดแหละ
อ๋อตัวนี้เป็นโรค lumpy skin ด้วยใช่ไหม
มีมีจุดเดียว
แต่ว่าหายแล้วนะตาเนาะ
หายแล้วฉีดแล้ว
โอ้เนี่ยผู้ชมครับดุไหมครับตาตัวนี้
ไม่ดุไม่ดุ
ไม่ดุใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับวัว เขาเรียกแม่บล็อกเลยนะตาเนาะ
นั่นแหละ
เนี่ยผู้ชมครับโอ้สวยงามมากเลยครับตัวนี้กี่ปีแล้วครับตัวนี้ตา
อันนี้นี่วัวแค่ปีกว่าเอง
ฮะ
ปีเข้าสองปีนะ
ปีเข้าสองปี
อืม
ท้องยังครับตัวนี้
นี่มีลูกแล้ว
อ๋อมันมีลูกแล้วใช่ไหมครับ
อืมปีปีสองเดือนมันออกลูก
ปีสองเดือนออกลูก
นั่นแหละ
ทำไมมันเร็วจังเลยครับตา
ไม่รู้ลูกแม่มันแม่นั่นก็มันทับได้สามเดือนแล้วนะ
โอ้ผู้ชมครับ
มันออกลูก ได้เดือนเดียวมันก็หาตัวผู้ทับแล้ว
หนึ่งปีสองเดือนทับแล้ว
ทับแล้ว
คุณตาจับมันหน่อยได้ไหมครับ
ไม่เป็นไร
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับคุณตาจับแผงคอมันอ่ะ อ่าเนี่ยผู้ชมครับจับแผงคอมันอ่ะมันจะเชื่อง
ไม่เป็นไร
อ่าครับผมไม่ได้ดูสวยๆเนี่ยผู้ชมครับ วัวตัวนี้นะครับหนึ่งปีสองเดือนท้องเอาคุณตาปล่อยได้เลยครับ <laughs> เร็วมากเลยผู้ชม
เอาเร็วยอมรับ
โอ้โอ้นะผู้ชมครับ
ยอมรับมันเร็วเลย
ตอนตอนนี้มันอายุเท่าไหร่แล้ว
อันนี้มันเข้าจะเข้าสองปีแล้ว
จะเข้าสองปี
อืม
อะไรลูกเขาก็ตัวไหนครับ
นี่ตัวผู้
ตัวขาวนี่ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
โอ้ผู้ชมครับให้ลูกไม่ธรรมดานะนี่ ไอ้ผสมตัวหรือหลอด
สมตัว
อ๋อทับตัวเลยใช่ไหมตาโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
วัวหนึ่งปีสองเดือนท้อง
อืม
ตอนนี้กำลังจะเข้าสองปี
สองปี
อันนี้ผสมอีกแล้วยังครับ
ยังเพิ่งได้เดือนเดียว
อ๋อเพิ่งได้เดือนเดียวผู้ชมครับนี่ลูกของเขานะครับ สวยครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกของเขานะครับผสมตัวนะครับ เนี่ยผู้ชมครับ มาคุณตามาครับ เนี่ยผู้ชมครับ
ไม่เป็นไรดอก
เนี่ยผู้ชมครับวัวหนึ่ง หนึ่งเดือนนะตาเนาะ
ครับ
โอ้ยังกับหมีเลย <laughs> เอ้คุณตาเนี่ยเยี่ยมจริงๆเลยผู้ชมครับแม่ ที่แรกผมคิดว่า อันนี้วัวแก่แล้วไม่ใช่นะผู้ชม
ยัง
ยังนะผู้ชมครับไม่ธรรมดานะ วัวสาวนะผู้ชมครับเนี่ยลูกของเขานะครับผู้ชมเดี๋ยวให้ลูกดู เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกแบบชัดๆนะผู้ชมครับ ยังก็แกะเลยผู้ชมเนี่ยผู้ชมครับ อ่าผู้ชมครับโอ้สวยจริงๆครับตัวนี้ครับ แล้วตัวด้านนู้นล่ะครับคุณตา
ไอ้นั่นมันตกไปสี่ปีแล้ว
สี่ปี อันนี้ลูกของเขาไหม
ลูกของเขานั่นแหละ
อ๋อเข้าใจแล้วครับผู้ชมครับ ตัวนั้นคือแม่บล็อก
แม่บอก
ตัวนี้คือลูกของเขา
ลูกของเขา
อ่ะพาผมไปดูลูกพาผมไปดูแม่บล็อกหน่อยครับคุณตา วัวตัวนี้ประมาณสี่ปีแล้วตาเนาะ
ปี
ตัวตัวนี้ท้องท้องแรกกี่ปีตา
อันนี้เพิ่งท้องเนี่ย
ไม่ไม่ท้องท้องแรกเลยที่มันท้องคลอดลูกอ่ะ
ปีละลูกปีละตัวน่ะ
ปีละตัวใช่ไหม
ปีละตัว
อืมนี่เยี่ยมเลยผู้ชมครับ โอ้สวยครับผู้ชมครับ คุณตารู้ตัวไหมว่ามีวัวสวยเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยผู้ชมครับโอ้ใหญ่จริงครับผู้ชมครับ เนี่ยผู้ชมครับโอ้โหวัวนี้สี่ปีนะตาเนาะ
ครับ
อันไหนลูกของเขาบ้างครับ
นี่ลูก
อ๋อไอตัวนั้นใช่ไหมครับเนี่ยผู้ชมครับ
นี่ก็ทับแล้วได้
อ๋อทับแล้ว
สองเดือนแล้ว
ผสมตัวหรือผสมสดเอ้ย
สมตัว
ผสมตัวหรือผสมหลอด
ไม่สมตัว
ผสมตัวใช่ไหมครับอ่าคุณตาปล่อยได้เลยครับ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับโอ้วัวสวยๆของคุณตานะไม่ธรรมดานะครับตานี่ คุณตาเลี้ยงวัวมายี่สิบปีแล้วเนาะเคยคิดที่เลิกเลี้ยงไหมตา
ครับ ไม่คิด
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็มันมีอะไรมีแต่มันนี่แหละ
อ๋อทำไมถึงว่างั้นครับตา
เอาฉุกเฉินมาก็ปล่อยได้เนาะ
อ๋อ
คนก็มีคนก็มาถามซื้อทุกวันน่ะ
โอ้ แต่ว่าคนถามซื้อทุกวันเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละอันนี้เขาก็จองไว้เลยนี่สองสองตัวนี่ตัวเล็ก
ตัวไหนครับ สองตัวนี่เหรอครับตา
นั่นแหละ
โอ้ผู้ชมครับวัวที่นี่มีคนมาจองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะตาเนาะ อ๋อเนี่ยผู้ชมครับตัวเมีย ตัวนี้กี่เดือนแล้วตาเนี่ย
ไอ้นั้นสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าโอ้ใหญ่เนาะตาเนาะ ใหญ่เหมือนแม่มันเนี่ยโอ้ แต่ว่าวัวคุณตาไม่ขี้เหร่นะเนี่ย เนี่ยผู้ชมครับสามเดือนกว่านะครับผู้ชมตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับวัวหนึ่งเดือนนะครับ แม่เขาก็กำลังจะเป็นสาวสองปีนะผู้ชมครับท้องตอนปีสี่เดือนนะผู้ชมไม่ธรรมดานะครับตัวนั้นก็เป็นแม่บล็อกนะครับสวยงามมากๆครับวัวตัวนี้ครับผู้ชมครับ เนี่ยผู้ชมครับดูกันชมกันไปยาวๆเลยนะผู้ชม สวยครับตัวนี้ครับบอกเลยว่าสวย วัวนี้ไม่ดุนะผู้ชมครับไม่ดุ เนี่ยผู้ชมดูครับ ดูแข้งดูขามันครับผู้ชมครับ โอ้ใหญ่จริงๆครับผู้ชมครับ เนี่ยครับผู้ชมใหญ่มากๆเลยครับ เนี่ยผู้ชมครับ ใหญ่มากๆเลยครับตัวนี้ครับโอ้สวยงามมากๆเลยครับ คุณตาครับวัวคุณตาให้กินอะไรบ้างครับ
อืมหลายอย่างอยู่เปลือกสับปะรดเปลือกแตงโม
เปลือกสับปะรดเปลือกแตงโม
ก็พวกไอ้เศษผัก
เศษผักด้วยโอ้เยี่ยมเลยคุณผู้ชม
กินหมดแหละ
กินหมดทุกอย่างครับตา
นั่นแหละถ้าให้มันกินเอามาให้กินก็กินหมดแหละ
เปลือก อ๋อถ้ามีอะไรก็ให้กินกินหมดเลยเปลือกแตงโม
เปลือกสับปะรด
เปลือก เปลือกสับปะรดพวกผักอะไรเนาะ
นั่นแหละ พวกผัก
อืมเยี่ยมแล้วผู้ชม โอ้สวยงามมากๆเลยครับผู้ชมครับ อ่ะคุณตามานี่ได้ ตาครับตอนที่มันเป็นโรคเนี่ยคุณตากลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
ทำไม
มันเริ่มเป็นก็เอาหมอมาฉีดเลย
อ๋อ
หมอก็ฉีดได้เข็มเดียวก็จบ
เข็มเดียวใช่ไหมตาโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
เข็มเดียว พอมันเริ่มเป็น
แต่ว่าเป็นตุ่มแรกๆนี่ก็คือตามหมอมาฉีดเลย
เอาหมอมาฉีดเลย
อืม
ป้องกันไว้ก่อนอย่าให้มันลามไปเยอะ
ครับผม อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ โอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาผู้ชมครับ
เดี๋ยวนี้ดึงออกนั่นนี่
อ๋อดึงออกเหรอ
แม่ใหม่มันออกมันออกยากเลย
อ๋อแต่ว่าลูกมันแต่ว่าลูกมันตัวใหญ่แม่มันเพิ่งลูกแรกเนาะ
ช่วยกันดึง ลูกมันใหญ่นั่นแหละ ตัวเล็ก นั่นแหละลูกแรกต้องดึง
อ๋อต้องดึงนะ
ทุกตัวแต่แม่มันแต่ก่อนก็ต้องดึงเหมือนกัน
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับโอ้สวยงามมากๆครับตอนนี้ครับผู้ชม แต่ว่าคุณตาก็เกี่ยวหญ้าก็ปล่อยกินงี้เลยใช่ไหมครับดูแลง่ายนะตาเนาะ แล้วก็มีคอกวัวอยู่ที่บ้าน
บ้าน บ้าน
คอกวัวทำหมดเท่าไหร่ครับ
ทำเอง
บ้านๆเลยใช่ไหม
ติดบ้านเลย
อ๋อที่ผมขับรถผ่านมานั่นอ๋อโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับแสดงว่าคุณตา
นั่นแหละต่อติดเลย ก็วัวมันน้อยเนาะก็แค่นั้นก็อยู่ได้แล้ว
ครับ อืมแล้วคุณตามีความสุขกับสิ่งที่ทำไหมครับ
มีสิ
ทำไมถึงว่างั้นแต่
ก็มีความสุขกับมันแต่เห็นอย่างนี้ก็มีกำลังจิตกำลังใจ
อ๋อ
เกี่ยวยงเกี่ยวหญ้าให้ก็ดีใจอย่างนี้นะเออ
<laughs> ผู้ชมครับ
เราก็มีแรงกับมันเลยแหละ
โอ้โหเยี่ยมเลยผู้ชมครับโอ้
เราไม่ได้ไปคิดซีเรียสอะไรกับไอ้พวกอย่างนั้นอย่างนั้นไม่เอา
อ๋อครับผมแต่ว่าอยู่กับสัตว์ก็เพลินนะตาเนาะ
เพลินไปอย่างนี้เราไม่ต้องไปลำบากอะไรมากมาย
โอ้เยี่ยม ครับผมโอเค
แต่คือว่าเกี่ยวหญ้าก็ไม่ถึงสองชั่วโมงเรามาแล้วอย่างนี้นะเราก็พักผ่อนแล้ว
มาแล้วใช่ไหมครับ อ๋อครับผม
นอนยังไงก็ได้
ครับผม
ถึงเวลาก็จูงเข้าบ้านก็ให้มันกิน
ครับผม
กินเสร็จก็ไปเอาเปลือกผลไม้มาให้มันอีกรอบหนึ่งก็หมดแล้ว
โอเคครับผมขอบคุณครับคุณตา
ครับ ครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากให้คุณตานะครับทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวมากับคุณตาต้องทำไงบ้างครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เอาเศษผักเศษ เปลือกผลไม้เปลือกแตงโม
ครับผม
ก็ มีไอ้เปลือก มะม่วงที่เขาปาดปาดปาดเอาเปลือกมา
อ๋อ ครับผม ก็ให้กินได้เลยใช่ไหมครับ
เอามาถึงก็เทให้กินเลย
ครับผมแล้วเราทำยังไงถึงได้แม่พันธุ์ดีๆอย่างนี้ครับตา
เราต้องหาเอาแต่ว่าถ้าเราหาได้มันก็ดี
อ๋อ ครับผม มีอะไรจะแนะนำผมไหมครับเกี่ยวกับการหาแม่พันธุ์ตา
ก็ต้องหาอยู่ตามหมู่บ้านอย่างนี้แหละเขาต้องการขาย
ครับผม
เออเราก็ดูว่ามันถูกใจพร้อมหน่อยก็ได้แต่เรามาบำรุงนิดหนึ่งมันก็อ้วนแล้ว
อ๋อ อ๋อครับผมก็ต้องดูด้วยนะว่าขอให้ลูกสวยหรือเปล่าเนาะ
นั่นแหละดู นั่นแหละก็ดูรูปดูร่างมัน
อืมเยี่ยมเลยครับผู้ชมครับ
ครับแต่ว่า ดูแล้วถ้ามันถูกใจเราเราก็ ถามราคาเขา
ครับผม
อืมถามราคาเขาก็ปล่อยให้เท่านั้นเท่านั้นเรากล้าปล่อยเรากล้าเอาก็เอาเลย
เยี่ยมเลยผู้ชมครับง่ายๆตรงไปตรงมานะตาเยี่ยมผู้ชมครับสุดยอดมากเลยครับผมมีความสุขกับคุณตามากเลยเนี่ยผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณตามากเลยนะครับกับแนวคิดดีๆวิธีการเลือกวัวสวยๆนะครับผู้ชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
อ่าตรงไปตรงมาเนาะ